แนวทางฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยสามัคคีและไทยเย็นประจำวันที่ 18 มกราคมนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ทักไลน์ ID @isu1903o ตรงนี้มานะครับ หรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะฮะ วางหวยหุ้นลาวฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP ให้ด้วยนะครับ ลงตัวเจาะให้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ในทางวันนี้ครับฮานอยเฉพาะกิจ ลงเป็น guideline ให้นะครับ ไม่ได้ลงตัวเจาะให้ ข้อมูลสำหรับการพิจารณาตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ผลเมื่อวานนะครับ 8 2 9 1 6 เข้า 9 ฮะ ตัวเด่นของฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ผมให้ 0 6 ฮานอยสามัคคีผลเมื่อวานนะครับ 4 9 4 5 0 เข้า 9 ครับ ตัวเด่นวันนี้ผมให้ 3 7 ไทยเย็นนะครับ ผลเมื่อวาน 7 8 7 2 4 เข้า 7 นะครับ ตัวเด่นวันนี้ผมให้ 6 7 3 หวยนะครับ เป็นไกด์ไลน์ตัวอย่าง จดข้อมูลเอาไว้แล้วก็ลองเช็คผลลัพธ์ดูนะครับว่าเป็นไงถ้าเข้าดีแล้วสนใจตามมาในกลุ่มก็ทักไลน์ @isu1903o ตรงนี้หรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปมานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ลงตัวเจาะให้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ